พี่จรูญ อยู่ทองนะครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่ ดีมากครับผมเองมีความตั้งใจที่จะ กราบเรียนกับพี่น้องทั้งในหอประชุมนี้ที่และที่อยู่ทางบ้านครับว่า วันนี้ความเป็นตัวตนของผมครับ วันนี้ความเป็นนายอุทิศชูช่วย ที่มี พฤติกรรม ที่ผ่านมาในอดีต เป็นมาอย่างไร ผมคิดว่าอยากจะให้พี่น้องนะครับตรวจสอบ อยากจะให้พี่น้องเนี่ยมองย้อนหลังไปครับ เช่นกันครับท่านต้องเปรียบเทียบกับ ท่านอื่นนะครับผู้ที่เสนอตัว มาให้ ท่านได้ เลือกนะครับ ผมคิดว่า จะต้องดูอดีต ให้ชัดเจนครับว่า อดีต ได้ทำความดีเรื่องอะไรไว้บ้างและได้ทำสิ่งเลวร้ายอะไรไว้บ้าง แน่นอนครับ คนเรามีทั้ง สองด้านแน่นอน แต่พี่น้องประชาชนจะทราบข้อมูลข่าวสารนี้ได้มากน้อยขนาดไหน ผมคิดว่าในโลกยุคปัจจุบันครับ พี่น้องสามารถค้นหาได้
ครับ
อดีต ไปแก้ไขไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เป็นปัจจุบัน พรุ่งนี้เป็นอนาคตนักการเมืองจะพูดอย่างไรก็ได้ครับแต่พี่น้องจะเชื่อหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นดูไปในอดีตครับว่าคนคนนั้นเหมาะสมพอที่
ครับ
จะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนหรือไม่
ครับ
และที่สำคัญครับมีพฤติกรรมที่ อยู่ในวังวนของอบายมุขหรือไม่ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณธรรมของนักการเมืองครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ มาที่คุณวรวิทย์นะครับนะครับ ครับครับ พี่น้องชาวสงขลาที่เคารพครับ นักการเมืองมาลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับทุกคนก็ต้องปรับตัวตัวเองว่าเป็นคนดีทั้งนั้นนะครับ แต่ในเวลาท่าน พี่น้องจะไปดูความเป็นตัวตนเนี่ยยากมากเพราะว่ายิ่งคนมีเงินเนี่ยรณรงค์การเลือกตั้งทุ่มเงินประชาสัมพันธ์ตัวเองสร้างภาพอย่างดีนะครับ แต่อยากฝากข้อคิดกับพี่น้องครับในเวลาท่านต้องไปดูว่าหนึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดสงขลาทั้งจังหวัดสนับสนุนใคร สอง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเกือบทั้งจังหวัดสนับสนับสนุนใคร นายกอบจนายกเทศบาลทั้งจังหวัดเกือบทั้งจังหวัดครับสนับสนุนใคร เนื่องจากว่าทั้งสามองค์กรที่ผมได้กล่าวมาแล เนี่ยรู้จักพวกผมทั้งสามคนดีนะครับเพราะอะไร ส่วนใหญ่ถึงมาสนับสนุนวรวิทย์ขาวทองฝากข้อคิดกับพี่น้องครับ วันนี้ผมถูกโจมตีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจนคิดว่า โจมตีแบบไปเร็วนะครับวันนี้ผมไปเดินแจกทั้งเมืองนะครับนี่ครับที่บอกว่าเป็นการเมืองใหม่ทำร้ายผู้ต่อ ยังเองประเด็น แทนที่จะเอานโยบายเอาความคิดมาแข่งขันกันแจกใบปลิวโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดการเมืองเก่าๆนี้ออกจากเวทีการเมืองสงขลานะครับขอบคุณครับ
นี่คือคำตอบว่า เหตุผลทำไมต้องเลือกวรวิทย์ นี่คือคำตอบนะครับอ่ะมาที่ท่านสุดท้ายนะครับคุณอนันต์ผู้สมัครหมายเลขสามครับ
ครับ พี่น้องที่เคารพ การพูดของผมค่อนข้างจะพูดมาจากหัวใจ จึงดูไม่ค่อยสุภาพ แต่แท้จริงแล้วนะครับขอพี่น้องดูภูมิธรรม ภูมิรู้และภูมิหลังของบุคคลที่เข้ามาเป็นตัวแทนของท่านถ้าเขาไม่มีภูมิธรรมนะครับเขาจะต้องทำสิ่งที่ระยำแน่นอนถ้า ถ้าเขาไม่มีภูมิรู้นะครับเขาก็ถูกฝ่ายข้าราชการประจำหลอกและนายทุนมาหลอกหลอกเพื่อผลประโยชน์คือทำโง่กับแกล้งโง่ได้ และต้องดูภูมิหลังครับทุกคนต้องมีภูมิหลังนะครับผมเองก็มีภูมิหลังเพราะภูมิหลังของผมท่านก็รู้ได้ไม่ยากเลย นี่คือสามภูมิที่ท่านต้องรู้ก่อนไปการบัตรเลือกตั้งภูมิธรรมภูมิรู้และภูมิหลัง และต่อจากนี้นะครับสิ่งที่ผมสมัครก็คือว่าเมื่อวันที่เจ็ดสมัครผมไปเยี่ยมทั้งสองท่านวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบไม่มีใครจะไปสมัครผมคิดว่าถ้าปล่อยให้ มีคนเพียงกลุ่มเดียว แล้วไปต่อสู้กันเหมือนไปแย่งเศษเนื้อเนี่ยทรมานครับ มันเสียความรู้สึกครับ มันเกิดความรู้สึกว่าทำไมคนล้านสามแสนคนจังหวัดสงขลา ไม่มีใครกล้าออกมาพูดความจริงบ้าง ว่าประชาธิปไตยแท้จริงเป็นอย่างไร ทำไมจะต้องมีการมองมองประชาชนทำไมจะมีการที่ทำให้ประชาธิปไตยถอยหลังทำไมเราไม่เดินหน้าประชาธิปไตยซึ่งขณะนี้ประเทศไทยนะครับแย่กว่าเวเนซุเอลาเสียอีกครับดังนั้นผมจึงลงสมัครและสมัครแล้วที่มันจะได้ไหมไอ้นี่ง่ายนิดเดียวครับถ้าท่านเลือกผมได้ ครับนี่คืออุดมการณ์และปณิธานที่ลงสมัคร
ครับ
ความพร้อมนะครับคือพร้อมแบบผมคือพร้อมที่จะสู้แต่ไม่ได้พร้อมที่จะให้ในสิ่งที่ไร้สาระกับท่านแต่ให้ความจริงครับเพราะผมเขียนติดไว้ที่ ร้านอาหารผมท่านไปดูได้เลยครับชีวิตที่เหลืออยู่ยืนหยัดสู้ยืนหยัดชนให้รู้คนคือคนมิใช่สัตว์และทาสใครขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณอนันต์ผู้สมัครหมายเลขสามนะครับ